อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับในวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมตรงนี้เนี่ยรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตและก็แนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมจำนวน สองร้อย บาทที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Step Go นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับในการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับการสมัครก็สมัครฟรีระบบนะครับไม่ต้องเติมเงินหรือว่าลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับให้เราทำการค้นหาชื่อตามด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะเขียนชื่อไว้ให้แล้วก็รูปของแอปนะครับถ้าเรานะครับค้นหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของ Step Go นะวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของ Step Go นะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะให้เรามากดที่เมนูของฉันด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับเมนูที่สามเลยจากนั้นนะครับผมให้เรากดไปที่กรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นจากการสมัครครั้งแรกก่อนเลยนะครับ ห้าพัน เหรียญทองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอก ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับถ้ามี ไอ ดี ของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็ดูรหัสโค้ดที่ขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ทั้งหมดหกตัวเนาะฝากรหัสโค้ดไปด้วยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับสอง สี่ ห้า สอง แปด สี่ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้กรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้เนาะต่อมาเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินกันก่อนนะครับที่ผมได้ลงรีวิวหรือว่าเป็นคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับประวัติการถอนเงินนะครับผมถอนเงินจริงหรือเปล่านะครับผมตรงนี้นะครับเป็นรายการล่าสุดที่ผมได้ลงรีวิวการถอนเงินไปนะครับในส่วนของการถอนเนี่ยผมถอนอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับไปยัง TrueMoney Wallet นะครับสถานะนะครับผมเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับถอนเงินไปวันที่แปดเดือนห้านะครับเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีหรือว่าดูตามคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ที่ผมลงไปในช่องนั่นเองนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอป Step Go เนี่ยก็ยังทำเงินฟรีได้ปกติเหมือนเดิมนะครับยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่หนึ่งวันนะเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับ หนึ่งถึงสอง วันเงินเข้าแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าเงินจะไม่เข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับในส่วนของการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการเล่นในแอปนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจต่างๆในการรับคะแนนนะครับแล้วก็การเดินออกกำลังกายหรือว่าการเขย่ามือถือนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูหน้าหลักนะครับตรงนี้ก็จะมีการทำภารกิจในการหาคะแนนแล้วก็หาเพชรนะครับผมตรงนี้ เราสามารถทำได้เลย ด้านบนนะครับก็จะเป็นรางวัลเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราอย่าลืมกดเช็คอินในส่วนของตัวแอปด้วยนะจะได้รับวันละสามร้อยเหรียญทองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญทองตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับคะแนนฟรีได้เลยนะครับในส่วนของคะแนนฟรีตรงนี้นะครับผมกดได้ทุกๆห้าสิบห้าวินาทีนะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของการดูคลิปวิดีโอหมุนวงล้อและก็รับเพชรนะครับต่อมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเดินออกกำลังกายหรือว่าเขย่ามือถือก็ได้นะครับยิ่งเราเดินมากเราก็รับมากขึ้นนะครับพอเรามีจำนวนก้าวขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองตรงนี้ได้นะตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ศูนย์เก้านะครับผมก็จะทำการเขย่ามือถือนะครับเขย่าเบาๆนะไม่ต้องเขย่าจนเราเหนื่อยหรือว่าปวดแขนนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นเห็นไหมเป็นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วนะนี่ผมนั่งอยู่กับที่นะครับไม่ได้เดินไปไหนนะครับอ่ะประมาณนี้มันก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับผมของผมยังขึ้นปกตินะครับไม่ขึ้นไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะขึ้นหรือว่าไม่ขึ้นนะเพราะว่าของผมก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการเดินนะครับหรือว่าการเขย่ามือถือนะครับก็ให้เรานะครับเปลี่ยนจากเก้าตรงนี้เนี่ยเป็นคะแนนเหรียญทองด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับผมการชวนเพื่อนมาสร้างรายได้คำว่าชวนเพื่อนนะครับคุณสามารถไปชวนหรือว่าไปแนะนำใครก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญเพื่อนเนาะกดเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับหนึ่งคนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนถึง แปดหมื่น เหรียญทองต่อหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของจำนวนเพชรห้าสิบเพชรด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเล่นวงล้อนำโชคนะเป็นการหมุนวงล้อฟรีนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนการรับคะแนนตรงนี้เนี่ยรับได้ตั้งแต่ยี่สิบเหรียญทองจนถึง หนึ่งหมื่น เหรียญทองเลยนะครับกดเริ่มแล้วก็รับคะแนนได้เลยในส่วนของบัตรขูดนะครับก็จะเป็นการขูดบัตรนะครับตามรูปนิ้วที่เขาแนะนำในการเล่นเลยตรงนี้ขูดได้ยี่สิบครั้งนะครับสามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้นะครับสูงสุดที่สิบดอลลาร์นะครับถ้าเราไม่เจอเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญทองไปสะสมกันแทนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ super slot นะครับก็จะเป็นการหมุนเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนนะครับเหมือนกับการหมุนวงล้อนั่นเองนะครับก็ให้เราทำการเข้ามาหมุนได้นะครับเป็นส่วนของการลุ้นรับคะแนนฟรีนะครับหมุนได้สิบครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับผมดูโฆษณาเพื่อทำเงินนะครับกดโฆษณารับเหรียญทองนะครับและก็เวลาที่เราเดินออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องทำการแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนทั้งหมดห้าครั้งนะแล้วก็นำไปแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนนะครับกาชาปองนำโชคนะครับผมแล้วก็เข้ามาเปิดหรือว่าสุ่มรางวัลนะครับกาชาปองนำโชคตรงนี้สิบครั้งได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสมบัติลึกลับด้วยหนึ่งเราก็กดเข้าไปนะสมบัติลึกลับนะครับผมก็ขุดได้เก้าครั้งนะครับเราก็กดขุดรางวัลฟรีได้เลยนะครับแล้วก็มีการจับรางวัลฟรีสิบครั้งนะครับเล่นบัตรขูดยี่สิบครั้งเล่น slot machine สิบครั้งนะครับแล้วก็เล่นสมบัติลึกลับเก้าครั้งนะฮะสุ่มกาชาปองสิบครั้งเล่นเกมหกครั้งนะครับแล้วก็เช็คอินต่อเนื่องเจ็ดวันแล้วก็รวมไปถึงการเชิญเพื่อนนะครับจะได้รับ แปดหมื่น เหรียญทองต่อหนึ่งคนแล้วก็ห้าสิบเพชรนั่นเองเมนูที่สองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ คำนวณนะครับแล้วก็จำนวนก้าวที่เราเดินไปเนี่ยกี่กิโลนะครับมันก็จะขึ้นให้ แล้วก็ในส่วนของการเดินในแต่ละเดือนเนี่ยเราเดินไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับกี่กิโลมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลย ในส่วนของ top นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับของเรานะครับของเราแล้วก็โดยรวมทั้งหมดนะครับเขาจะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลย ต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยมี สอง ช่องทางนะครับก็จะเป็นในส่วนของ TrueMoney Wallet แล้วก็ PayPal ในส่วนของ Wallet เนี่ยจะเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญทองและก็สามร้อยเพชรถึงจะทำการถอนเงิน สิบ บาทได้ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาท ตรงนี้ก็ดูตามจำนวนคะแนนได้เลยว่าต้องใช้กี่คะแนนในการถอนเงินสำหรับ Step Go นะครับก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับขอแค่เรามีคะแนนเหรียญทองครบแล้วก็จำนวนเพชรเนี่ยครบตามจำนวนเราสามารถแลกเงินได้เลยทุกรายการไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับการถอนเงินไม่ยากนะครับผมก็ใส่เบอร์ของ TrueMoney Wallet นะครับในการรับเงินได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้สามารถทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของ Step Go เนาะ PayPal นะครับจะเริ่มที่ สิบ ดอลลาร์สูงสุดที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการจ่ายเงินเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Step Go เนาะใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิม ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองใช้งานดูเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองใช้งานกันดูได้ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ